เอาครับ quarter ที่ 4 ครับทีม A กับทีม B นะครับทีม B เสื้อขาวเหมือนเดิมนะครับทีม A เสื้อหลักสีครับ ก็ตอนนี้โค้ชตาลงมาในสนามแล้วนะครับพกโทรศัพท์ <laughs> ใส่หมวกเข้ามาด้วยครับเป็นคาวบอย อย่าได้หืออย่าได้หือ <laughs> โหซีมอนยิงแบบนี้แมนยูบอกสบาย เอาละครับก็ยืนเป็น 2-2-2 นะครับ หรือเปล่า เอานโมยืนหน้านะครับ สลับตำแหน่งกันงงไปหมดแล้วครับ เป็นทีม B ได้เคลียร์ก่อนนะครับ ทีม B เคลียร์โดยเจ้าก้าวนะครับให้ <laughs> เห็นไม่ดีครับซีมอนตัดบอลไปได้ซีมอนฝ่าไป3คนยังไงบอลอยู่ที่ซีเล้งซีเล้งแต่บอลทีม B ซีเล้งยังไถไปต่อได้ซีเล้งจ่ายไหมจ่ายไหม <laughs> ติดนโมยังไงเจ้าแอลศาสตร์มาทีเดียวติดเจ้าอุ้มนะครับเจ้าอุ้มมาทางขวาติดแท็กเตอร์ไปต่อได้แท็กเตอร์หลุดแล้วครับเข้ากลางแล้วโดนงัดโดยเจ้าเชฟ เอาเจ้าบีทครับ ยังไง3คน4คน โอ้ เจ้าเชฟเอาบอลไปได้นะครับคืนมาที่กาฟิล คืนมาที่อุ้มแล้วบอลทะลักไปถึงแมนยูยกบอลขึ้นมาตรงกลางมาถึงเจ้าแอลนะครับเจ้าแอลทีมบีเก็บบอลลงแล้วเสียบอลให้นโมไถไปต่อติดสีเล้งนะครับเบียดกันอยู่นโมเบียดแล้วก็เสร็จเจ้าบีทนะครับเจ้าบีททีมบียังไงส่งเข้ากลางมา <laughs> เอาติดนะครับเจ้าอุ้มได้บอลแล้วเจ้าแอลเตะมาเลยทีเดียว9นะครับบอลอยู่ที่9เอาบอลอยู่ที่เชฟแล้วนะครับ แล้วก็ยังไง เสียบอลนะครับ เสีย <laughs> แล้วก็ล้มไปตรงนั้นยังกรรมการยังไม่เป่านะครับ เจ้าเชฟดึงยังไงผ่านซีเล้งไปแล้วซีเล้งยังตามไปเก็บล้มกันละเนระนาดเลยครับเจ้าแอลได้บอลส่งมาตรงกลางติดอีกแล้วครับกาฟิลออกบอลมา ถึงเจ้าก้าวเอาซีมอนแย่งยังไง แล้วก็บอลถึงออนิวนะ ออนิวประตูนะครับผู้รักษาประตูดึงบอลกลับมา ไปไปมามาไม่รู้จะจ่ายใครส่งมาที่แอลนะครับตรงกลาง แอลออกบอลมาเลยครับที่เจ้าบีท ให้แท็กเตอร์ออกบอลมาที่9แต่ติดเจ้าอุ้มนะครับปล่อยให้นโมเล่นแต่ว่าเจ้าก้าวตัดบอลไปได้ก้าวไปแล้วนะครับหลุดเดียวก้าวล็อกเข้ากลางแล้วก็ยิงแล้วก็ลอดเข้าไปเลยนะครับ1-0ครับใน quarter นี้นะครับทีม B นะครับขึ้นนำแล้วนะครับ เจ้าก้าวนะครับตัวทีเด็ด แท็กเตอร์บอกโอ้กูไม่ไหวแล้ว แท็กเตอร์บอกโอ้เหนื่อย นะครับนโมเคลียร์กลางมาที่ซีมอนครับเตะอัดขาตัวเองไปหนึ่งที <laughs> ไปที่เจ้าเชฟเสียบอลแล้วครับองศาได้บอลดึงไปทางขวา แล้วก็โดนแย่งโดยเจ้าคิมแต่ยังเอากลับมาได้องศาจะไปต่อติดนะครับติดกาฟิล แล้วก็จะ <laughs> เอาบอลอยู่ที่กาฟิลกาฟิลส่งบอลมาที่โอ้ติดเจ้าบีทครับ บอลมาลุมมาตุ้มกันมากครับบอลมาถึงซีเล้งซีเล้งส่งกลับหลังมาที่ออนิวออนิวออกมาที่แท็กเตอร์ไม่เอาแล้วไปแล้วครับ power play power play ครับออนิวติดนะครับ power play แล้วนะครับ power play แล้วนะครับตอนนี้เจ้าบีท แล้วก็เข้ามาตรงกลางครับ จะออกบอลแล้วก็ติดเจ้าเชฟเจ้าเชฟเอาบอลไม่ได้เจ้าเชฟยิงเลยแล้วก็ปัดไม่ได้โดยออนิว แล้วก็บอลอยู่ที่ซีเล้งนะครับทีมบีแล้วก็ติดนะครับแต่ยังไปต่อได้ซีเล้งไปทางขวานะครับ ติดกาฟิลกาฟิลปล่อยให้เจ้าอุ้มเล่นนะครับเจ้าอุ้มมาตรงกลางแล้วก็ดึงแล้วก็ยังไถมาต่อได้ครับ ยิงเลยนะครับออนิวโปชนเสานะครับ บอลอยู่ที่เจ้าคิมเจ้าคิมยิงฉลับแล้วก็เจ้าบีทมองลงมาเอาแล้วก็จะยิงโอกระแทกกันนิดนึงนะครับ keeper โอ้โห ฟาวนะครับกรรมการ save ประตูนะครับฟาวนะครับ โอ้มีแต่คนสมน้ำหน้านะครับไม่มีใครสงสารเลย ฟอร์มนะครับฟอร์มนะครับ ถ้ามีน้ำไปหายเลย ฟาจิ เอาลงมาแล้วเหรอ เตรียมตัว บอกแล้วน้ำมาขวดเดียวหายเลยครับ น้ำวิเศษ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนะครับเอาก๊อตจิลงมานะครับทีมบี เอาเจ้าบีทออกนะครับ แล้วก็เชลซีกลับลงสนามมาแล้วนะครับ แล้วก็หน่อไม้กลับเสื้อแล้วครับตัวนี้ซีมอนนะครับยังอยู่ในสนามนะครับกับแท็กเตอร์แท็กเตอร์ยังไม่ออกเลยครับแท็กเตอร์แบบเหนื่อยจัดนะครับ <laughs> เอาไม่เหนื่อยโอ้กินอะไรมาครับ ครับ แท็กเตอร์บอกผมไม่เหนื่อยนะครับ บอลอยู่ที่ออนิว ออนิวยกบอลไปตรงกลางไปที่เจ้าเคนเคนเสียบอลนะครับ ยังได้อยู่บอลอยู่ที่ก๊อตจิก๊อตจิออกบอลไปทางขวาไปที่องศาองศาล็อกเข้ากลางที่หน่อไม้หน่อไม้ดึง ดึงแล้วยังไปต่อได้ทางขวาแล้วก็ บอลเสียบอลให้เจ้าคิมนะครับเจ้าคิมตัดบอลมาได้แล้วเป็นเกมลุกของทีม A ทีม A โอ้โหลากมาเจอเจ้าแอลนะครับสาดทีเดียวยาวๆขึ้นไป บอลไปที่องศาแล้วก็ติด เชลซีนะครับเชลซีสกัดไว้ได้ เอาละครับองศาองศา ครับเจ้าเข็นขึ้นไปทุ่มนะครับ ทุ่มมาตรงกลางให้หน่อไม้ตอกโซนมาที่สีเล้งบอลมาอยู่ที่ก๊อตจิก๊อตจิง้างแล้วก็ดึงดึงกลับมาที่สีเล้งสีเล้งหลุดไปแล้วแล้วก็จะยิงยิงไหมยิง แล้วก็บอลฉลับออกไปเป็นลูกทุ่มนะครับ เป็นลูกทุ่มนะครับแท็กเตอร์ทุ่มให้สีเล้งสีเล้งแล้วก็ยังไปต่อได้สีเล้งยังไงให้หน่อไม้หน่อไม้เข้าขวายังไม่ได้ยิงยังไม่ได้ยิงยังไม่ได้ยิง ออกไหมออกไหมออกไปที่องศานะครับองศาเตะบอลไป cut back นะครับ cut back กลับมา เลยมาถึงซีเล้งเตะวืดนะครับบอลอยู่ที่ก๊อตจิก๊อตจิหลอกซีมอนไปได้แล้วก็จ่ายซีเล้งซีเล้งโดนกระแทกหนึ่งทีเจ้าคิมเหลี่ยมดีกว่านะครับเจ้าคิมไปเองแล้วแล้วก็ยังไง บอลอยู่ที่เจ้าเคนนะครับ ตัดเข้ากลางมาที่หน่อไม้แล้วก็โดนปั๊มโดย เชลซีนะครับ บอลอยู่ที่เจ้าอุ้มเจ้าอุ้มลากไปเองนะครับ อุ้มไปเองทางซ้ายแล้วก็ส่งไปติดกันเองนะครับบอลเสียจังหวะแล้วก็โดนงัดยังไงนโมจะไปเอา บอลมาอยู่ที่เจ้าอุ้มมาถึงก๊อตจิครับกระดอนมาถึงก๊อตจิส่งคืนให้แอลง่ายๆครับบอลมาอยู่ที่แท็กเตอร์แล้วแท็กเตอร์ลากมาเองแล้วก็ส่งมาที่เจ้าเคนครับเคนล็อกไม่ดีครับลั่นแล้วก็ยังไงแท็กเตอร์วิ่งไปทำให้ เชลซีสกัดออกด้านข้างนะครับกดดัน ยังไงครับหน่อไม้ขึ้นไปขอทุ่มนะครับ หน่อไม้ <laughs> ทุ่มไปไหนก็ไม่รู้ครับ แมนยูเซฟไปได้ แป๊บนึงนะครับ บอลอยู่ที่ซีมอน ซีมอนมองเพื่อนแล้วก็ล็อกเข้าไปทางขวาแล้วก็หลุดแล้วก็แอลสกัดออกหลังไปนะ เป็นลูกเตะมุมของทีม A นะครับ ซีมอน ยังไง ส่งสั้นๆให้เจ้าคิม คิมล็อกเข้าขวาแล้วก็ cut back กลับมา สกัดไว้ได้นะครับบอลตกไปอยู่ที่นโมนโมเข้าซ้ายดึงไปอีกครับยังไม่ได้ยิงครับทันไหมทันไหมทันแล้วก็ยังทันอยู่นะครับหน่อไม้ได้บอลมาแล้วครับทีม B ทีม B ไปเองครับล็อกเข้ามาตรงกลางเยอะเลยครับ 3-4 คนแต่ไปทางขวาครับเลือกไปขวาตอกส้นมาตรงกลางมาที่สีเลงสีเลงโอ้โหนโมเสียบ เป็นลูกอันตรายนะครับแต่บอลอยู่ที่เอลส่งมาให้ที่แท็กเตอร์แท็กเตอร์ปาดและติดเชลซีนะครับแมนยูหวดตูมเดียวออกมาเลยครับบอลออกไปด้านข้าง ครับสีเล้งทุ่มให้แท็กเตอร์แท็กเตอร์ง้างไม่ยิงครับจ่ายให้หน่อไม้หน่อไม้ยิงเลยนะครับบอลออกไป เป็นแมนยูนะครับจะตั้งเตะขึ้นมาแมนยูปล่อยเจ้าอุ้มนะครับ ทีม A เอาไงครับยังตามอยู่1-0แล้วก็เจ้าอุ้มงัดบอลขึ้นมา แล้วก็ปล่อยบอลตกนะครับบอลกระดอนมาที่ซีมอนซีมอนบอกหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบยังไงยังไม่เราได้ยังไหนอยู่เจอโดนกันจะแอลนะครับซีมอนยิงแล้วก็โอ้โหออกไปนิดเดียวครับ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูออนิว ออกบอลสั้นๆให้เจ้าแอลนะครับแอลมาที่แท็กเตอร์แท็กเตอร์ทีมบีนะครับ แท็กเตอร์เรียกบอล แล้วก็เสียบอลนะครับบอลกลับไปที่ซีมอนนะครับซีมอนง้างแล้วยิงออกอีกแล้วครับ ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองเลยนะครับ <laughs> ใส่หัว <laughs> ออนิวยก บอลมาทางขวาครับมาบอลมาอยู่ที่องศาแล้วก็ทำบอลออกข้างไปนะครับ เอาแล้วครับทุ่มโดยเจ้าภูมิครับมาแล้วครับมาที่ มา น้ำโมครับเบียดกับสีเล้งแต่สีเล้งแข็งกว่านะครับ สีเล้งบอกเจซูบอสบายมากครับ ขอบคุณเลยครับแบบนี้แล้วก็บอลเนี่ยที่น้ำโมน้ำโมหวด <laughs> ครับออนิวออกบอลมาที่แท็กเตอร์นะครับแท็กเตอร์เลี้ยงไปเหมือนเดิมครับซีมอนเข้ามานะครับจะปั๊มไม่ได้แล้วก็ออกไปทางซ้ายเหมือนเดิมครับบอลไปที่หน่อไม้หน่อไม้ล็อกเข้าขวาแล้วก็จ่ายบอลไปที่เจ้าเคนเจ้าเคนมองครับข้างในเยอะเหลือเกินส่งให้แท็กเตอร์ครับแล้วก็เสียบอลเจ้าอุ้มนะครับเจ้าอุ้มกระชากหนักขึ้นมาเจ้าอุ้มติดนะครับบอลมันไม่รู้สะดุดก้อนหินหรืออะไร <laughs> เจ้าอุ้มล็อกเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็3คน4คนเอาไว้ได้นะครับบอลมาที่หน่อไม้หน่อไม้บอลลั่นอีกครับ โอ้โหมัวตัวเหลงกันแล้วครับบอลมาที่หน่อไม้หน่อไม้ส่งมาที่แท็กเตอร์แท็กเตอร์หลุดแล้วก็ยิงติดแมนยูแล้วก็ยิงซ้ำโอ้โห super save ของแมนยูนะครับ แมนยูบอมยาวออกมาโอ้ถึงนโมนโมเอาก้นรับนะครับก็บอลอยู่ที่กจิแล้วครับกจิดึงแล้วส่งคืนมาให้เอลเอลเตะกลับไปติดนโมครับนโมไปที่เจ้าคิมเจ้าคิมเสียบอล ที่ซีเล้งครับซีเล้งยังไงเสียบอลให้เจ้าคิมเจ้าคิมเอาบอลมาแล้วซีมอนรออยู่กลางและยิงเลยนะครับ บอลออกไปนะ เป็นลูกทุ่มของทีม A เจ้าคิมทุ่มมาตรงกลางมาที่เจ้าอุ้มเจ้าอุ้มยังไงไถไปแล้วก็บอลมาถึงออนิวเลยครับออนิวจับบอลไว้เลยครับ แล้วก็ออกบอลไปที่แท็กเตอร์เหมือนเดิมแท็กเตอร์มาทางซ้ายมองเพื่อนแล้วก็จ่ายเข้ากลางมาที่เจ้าเคนเจ้าเคนให้แท็กเตอร์หลุดไปแล้วครับหน่อไม้ปล่อยให้หน่อไม้หน่อไม้ไปแล้วยังไงแตะเข้าซ้าย ยังไงยังได้อยู่ cut back แล้วก็ อ๋อ มีผู้ชมต้องการดูเวลานะครับว่ากี่นาทีแล้ว13นาทีแล้วครับ ยังเป็นทีม B ที่นำอยู่1-0นะครับเจ้าอุ้มยกบอลมาเลยครับต้องการประตูคืนครับบอลกระเด้งข้ามมาถึงซีมอนและหลุดเดียวมาแล้วหวานเจี๊ยบยิงแล้วก็เรียบร้อย1-1นะครับ ทีม A ตีเสมอได้แล้ว ครับ1-1ครับแบ่งแต้มกันแน่นอนครับตอนนี้เอาไงทีม B จะยอมหรือเปล่า คุยครับอ๋อผู้รักษาประตูครับออนิวยิงเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหชนคานครับ <laughs> แล้วก็จะอุ้มนะครับยกบอลมาตรงกลางแล้วก็ติดเจ้าเคนนะครับเก็บบอลไม่ได้ยังไงออกบอลไปที่หน่อไม้หน่อไม้คืนมาที่องศาองศาล็อกแล้วก็ติดนะครับโดนปั๊มบอลไปได้ครับเจ้าภูมิมาแล้วภูมิยังไงโอ้โหสองคนของทีม B สกัดนะครับช่วยกันสกัดยังไม่ผ่านนะครับ ยังไงได้แล้วครับทีม B ได้บอลแล้วบอลอยู่ที่ออนิวออนิวมาที่แท็กเตอร์เหมือนเดิมครับสูตรเดิมแท็กเตอร์มาแล้วครับแล้วก็โดนเบียดโดยซีมอนครับกระเด็นไปเลยครับ ซีมอนอ้าวก็จีได้บอลครับแล้วคืนบอลไปที่ซีเล้งซีเล้งแต่บอลหลบนโมไปแล้วคืนหลังไปเลยครับถึงออนิว ออนิวออกบอลมาตรงกลางโดนเจ้าอุ้มตัดบอลได้แล้วแอล มาสกัดบอลครับก็จีเอาบอลแล้วก็ เสียเอาอึ๊บแล้วก็บอลยังอยู่ตรงกลางครับบอลอยู่ที่ก็จีก็จีออกบอลมาที่แท็กเตอร์หน่อไม้ไปเอาบอลแล้วก็โดนสกัดนิดนึงครับหน่อไม้เอามาที่แท็กเตอร์แท็กเตอร์ล็อกเข้ากลางแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วและยิง โอ้โหแมนยูเซฟไม่ได้ครับ แมนยูยกบอลมาเลยทีเดียว แล้วก็หลุดมาถึงนะโมออสกจิเข้าไปแย่งนะโมไม่ได้ครับแล้วก็ปั๊มบอลกันตรงนั้นนะโมได้บอลยิงนะครับออนิวบอกหวานเจี๊ยบ แล้วก็ออกบอลเร็วมาที่หน่อไม้ทีมบี ยังไม่ยอมนะครับ ยังเสมอกันอยู่1-1แล้วก็ซีมอนกระแทกแล้วก็ไปได้ใต้ไปต่อได้ครับซีมอนยิงแล้วก็ นโมวิ่งไปเอาบอลนะครับ ทันด้วยนะครับแล้วก็ยังไง โดนก็จีสกัดนะครับ <laughs> ทีมอนล้มเลย ทีมอนบอกว่าโดน แล้วก็เป็นบอลทุ่มครับนโมทุ่มให้เจ้าคิมนะครับคิมล็อกเข้ากลางติดนิดนึงนะครับติดสีเล้งสีเล้งล็อกเข้ามา สีเล้งจะได้ทุ่มเข้ามานะครับทีมบีมองหาเพื่อนแล้วทุ่มให้หน่อไม้หน่อไม้ล็อกเข้ามาตรงกลางแล้วจ่ายมาให้ องศานะครับแต่ติด เจ้าอุ้มนะครับเจ้าอุ้มตีดันเทิร์นมาเองนะครับเข้าขวาแล้วยิงโอนิวเซฟไม่ได้บอลมาอยู่ที่ซีมอนซีมอนล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงบอลเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ กรรมการบอกเหลือ1 นาทีนะครับ ออนิวยกบอลมาตรงกลางติดเจ้าอุ้มครับไม่ดีเลยแล้วบอลไปถึงนโมแล้วนโมตัวทีเด็ดยังไง อ๋อสีเล้งแย่งไปได้นะครับสีเล้งคืนไม่ดีนะครับเป็น ลูกเตะมุมนะครับเสียลูกเตะมุมให้กับทีม A นะโม ออกบอลสั้นๆให้เจ้าคิมนะครับ คิมล็อกเข้ากลางและยิงด้วยขวาบอลออกไปนะครับออนิวออกบอลเร็วๆมาเลยครับให้หน่อไม้แล้ววิ่งไปแล้วหลุดไหมหลุดไปไหมเชลซีเข้าไปแย่งแล้วไม่เอาไม่อยู่ครับหลุดไปถึงเส้นหลังยังไม่ cut back แล้วก็ cut back กลับมาติดเชลซีบอลยังไม่ออกสุดท้ายบอลออกไปนะครับ เป็นลูกเตะมุมครับ หน่อไม้จะเตะมุมเข้าไปนะครับ หน่อไม้ ออกบอลสั้นๆไหมแท็กเตอร์ดึงเข้าสายไปอีกครับแหลยังไปต่อได้ครับไม่มีใครเข้าแย่งแท็กเตอร์ยิงติดเจ้าอุ้มนะครับ บอลอยู่ที่เจ้าอุ้มนะครับเจ้าอุ้มทีมเอล็อกมาแล้วครับทางขวาแล้วก็ ยังบอลอยู่ที่เจ้าอุ้มครับเอาเจ้าอุ้มให้ซีมอนครับซีมอนยิงปากรรมการเป่าหมดเวลาไปก่อนนะครับ กรรมการเป่าหมดเวลาไปก่อนนะครับก็ จบเกมนะครับ <laughs> กรรมการเป่าหมดเวลาไปก่อนนะครับเสมอกัน1-1นะครับ <laughs> ประตูนี้ไม่ได้นะครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปก่อนนะครับ <laughs> สำหรับ quarter นี้ก็จบลงไปครับ